พี่น้องเอ้ยสาวผู้งามเอ้ยโอ้เฮาโอ้ พวกเฮา โอมพุทโธ นะโมดังกอง
โอมพุทโธนะโมดังกอง
เชิญพี่น้องมาเชิญน้ำกัน
เชิญพี่น้องมาเชิญน้ำกัน
มาห่วงงานบุญบั้งไฟใหญ่
มาห่วงงานบุญบั้งไฟใหญ่
บั้งไฟใหญ่ถ้วยไทยถ้วยแทน
บั้งไฟใหญ่ถ้วยไทยถ้วยแทน
บั้งไฟแสนถ้วยองค์พระธาตุ
บั้งไฟแสนถ้วยองค์พระธาตุ
สูงอากาศจะน้อยคอยดู
สูงอากาศจะน้อยคอยดู
ด้านแต่บูฟ้าไปขัวขัว
ด้านแต่บูฟ้าไปขัวขัว
ไปตกลงบัวลงบุงลงหนอง
โอ้ บัวลงบุงลงหนอง
ตกลงคลองลำชีกว้างใหญ่
โอ้ลงคลองลำชีกว้างใหญ่
เจ้าเฮ็ดให้เจ้ามารยา
เจ้าเฮ็ดให้เจ้ามารยา
เจ้าเฮ็ดนาให้เจ้ามันเขา
เจ้าเฮ็ดนาให้เจ้ามันเขา
เขาเต็มเราเต็มบุงเต็มทาง
เขาเต็มเราเต็มบุงเต็มทาง
แม่ยีนางสวยหน้าใส
แม่อีนางสวยหน้าใส
ไปทางไหนพี่น้องชมชื่น
ไปทางไหนพี่น้องชมชื่น
ให้รวยเงินแม่นเงินแสนเงินล้าน
ให้รวยเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน
แสนสำราญทุกคนทั่วหน้า
แสนสำราญสุขคนทั่วหน้า
พวกผู้ข้าขอไว้ลาลง
พวกผู้ข้าขอไว้ลาลง
โอ้นอ ขอบูชาองค์พระมหาธาตุผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีฤทธิ์เห็นแจ้งทุกแห่งหน เป็นที่พึ่งที่หวังของมวลชน ยกสูงล้นเชิดชูขึ้นบูชา บั้งไฟแสนศูนย์รวมใจใสผ่องแผ้ว เตรียมพร้อมแล้วจะทะยานสู่น่านฟ้า เพื่อขอฝนให้ตกนองเต็มท้องนา ให้ข้าวกล้าเขียวขจีปัดนี้เอ่ย เดี๋ยวนะพี่น้องวันน้องวัน มีความสุขไหมครับ มีความสุขไหมครับ คณะบั้งไฟได้รับรางวัลที่ เชิญ รอบบั้งไฟ ผมไม่รู้ เฮ็ดทำไงว่าไงตอนสุดท้ายแล้ว
ไอ้คุณสมศักดิ์มาจากภูสิงห์ไอ้กลับไปรถก่อนนะครับเด้อ
ท่าน เชิญครับ เชิญ ช่วงนี้เรามาว่าแต่ว่ารอคณะเราว่าก่อนครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือพิธี บอกลาพระภูมิเจ้าที่ครับ ครับ ขอโอกาสนี้หยีกล่าวถือเวลา